สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 15 เมษายน 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า PLA ได้ทำการฝึกซ้อมทางทหารที่เป็นการทดสอบประสิทธิภาพของขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศในพื้นที่แห่งหนึ่งของเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศโดยไม่ได้มีการระบุวันและเวลาที่มีการทดสอบอย่างชัดเจนว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่กันแน่ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2564 สื่อตะวันตกหลายแห่งรายงานว่าทางด้านกองทัพจีนนั้นได้มีการทดสอบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือว่าขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกโดยเป็นแบบพร้อมติดหัวรบนิวเคลียร์ด้วยบ่งชี้ว่าพัฒนาการด้านเทคโนโลยีทางการทหารของจีนนั้นก้าวไปไกลเกินกว่าที่สหรัฐเคยประเมินเอาไว้ก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามรัฐบาลจีนนั้นออกมาปฏิเสธในเวลานั้นว่าวัตถุที่ทดสอบไม่ใช่ขีปนาวุธแต่เป็นพาหนะเพื่อการขนส่งทางอวกาศและการทดสอบเกิดขึ้นตามกำหนดการที่วางแผนเอาไว้ล่วงหน้ามีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบพาหนะที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้นอกจากนี้การทดสอบเกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2564 ไม่ใช่เดือนสิงหาคมปี 2564 ตามการรายงานข่าวของสื่อตะวันตกแต่นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อมีการดำเนินการรายงานว่าพวกเขาสามารถที่จะทดสอบเรื่องของขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศอีกครั้งหนึ่งในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ในขณะที่ความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐนั้นเริ่มระอุมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกรณีที่ทางด้านไช่อิงเหวินผู้นำของไต้หวันนั้นเดินทางไปที่ลาตินอเมริกาแล้วก็ไปพบกับทางด้านเควินแมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐเนี่ยนะครับที่แคลิฟอร์เนียก็สร้างความไม่พอใจให้กับจีนจีนนั้นก็เลยมีการดำเนินการการซ้อมรบเนี่ยครับรอบเกาะไต้หวันเป็นเวลา3วันนอกจากนั้นแล้วจีนยังได้มีการประกาศปิดน่านฟ้าบริเวณทางตอนเหนือของไต้หวันเนี่ยครับในวันที่ 16 เมษายน 2566 นี้ด้วยแม้ว่าเป็นช่วงเวลาอันสั้นแต่ก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อเที่ยวบินอย่างน้อยหลายสิบเที่ยวบินด้วยกันนอกจากนั้นจีนยังประกาศปิดน่านน้ำทางตอนเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ที่บอกว่าอาจจะเกิดเรื่องของจรวดหรือว่าชิ้นส่วนของจรวดที่จีนทำการทดสอบนั้นมันจะตกลงมาในพื้นที่ดังกล่าวนะครับก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับความเคลื่อนไหวของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า PLA ในการฝึกซ้อมทางทหารในครั้งนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันกับสถานการณ์ความขัดแย้งทั่วทุกมุมโลกเราจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบสถานการณ์นะครับว่าในแต่ละมุมโลกนั้นเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วก็เราเองนั้นจะได้ประเมินสถานการณ์แล้วก็เตรียมรับมือในอนาคตนะครับว่าเราจะต้องรับมืออย่างไร หากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ไว้ด้วยครับ